แล้วก็ท่านก็ มีการเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชนอยู่เป็นประจำก็ได้เห็นความทุกข์ยากของประชาชนของท่านแล้วท่านก็พยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยให้ประชาชนของท่านนะฮะอยู่ดีกินดีซึ่งเราก็เคยได้ยินมาว่าท่านต่อสู้กับความยากจนของ ประชาชนไทยมาตั้งแต่ท่านเริ่มเข้ามาครองราชย์จนกระทั่งถึงบัดนี้ท่านก็ไม่เคยได้หยุด พ่อแม่เราวงตระกูลของเรา สอนให้เราเคารพท่าน ให้เราเอาท่านไว้เหนือหัว ให้เอาท่านไว้ในดวงใจ ไม่รักท่านแล้วจะรักใคร